ตัวโตนี้ครับ วันนี้มาดำยิงกุ้งครับ วันที่มาคุณอนุวัฒน์ ช่องวันมา ไม่ได้เอากล้องมาถ่ายด้วย พลาดช็อตยิง วันนี้เลยมาแก้มือครับ มาหาช็อตยิงกุ้งให้ครับวันนี้มาคนเดียวครับ เดี๋ยวเจอกันครับไปครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดลงในน้ำเดี๋ยวดูกันจะได้ช็อตยิงหรือเปล่า ครับ ตัวโตนี้ครับ เดี๋ยวมาดูผลงานครับขึ้นน้ำแล้ววันนี้ มาคนเดียวพอได้ยิงครับ กุ้งได้ช็อตสวยๆ กุ้งมีหลายขนาดครับมีไซส์ ไซส์แบบนี้ก็มีไซส์ตัว ใหญ่ๆก็มีแต่ส่วนมากจะเป็นตัวเล็กตัวแบบนี้เยอะมากครับนี่ขนาดนี้ เราไม่ยิงก็ยิงบ้าง <laughs> แต่ตัวลูกมันเยอะมากเลย ดูครับไซส์สวยๆครับ
เดี๋ยวเป็นภาพข้างหน้าก็ได้จับภาพ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับวันนี้คลิปนี้